สวัสดีครับ อยู่กับคลิปสอนใช้งาน indicator กันอีกแล้วนะครับ ในรอบนี้ผมจะมาสอนใช้งานตัว Molly Signal Auto V แปด นะครับ เป็นตัวยอดฮิตทางเราอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะจะมีข้อแตกต่างกับ Molly Signal วี สี่ ยังไงนะครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจเนาะว่าแบบเอ้ย Molly Signal วี สี่ อ่ะ เออเหมาะสำหรับคนที่มีประสบการณ์ด้านกราฟมาพอสมควรอยู่ แล้วก็รู้เรื่องเส้น อี เอ็ม เอ รู้เรื่องเส้นกับตัว Demand Supply ไอ ซี ที เนี่ยครับ จะเป็นตัว indicator ที่เหมาะมากๆ แต่สำหรับ Molly Signal วี แปด ทุกคนลองนึกภาพตามผมนะครับ ก็คือคุณเล่นแบบ คุณเล่นเกมอะแล้วคุณแบบเล่น Ragnarok อะมันจะมีโหมด auto มาให้คุณฟาร์ม นั่นแหละครับ คือ Molly Signal วี แปด สำหรับมือใหม่มากๆ จะมีตัวของออเดอร์ขึ้นมาให้ตลอดนะครับ ก็คือมี price นะครับผมก็คือมีราคาเปิดนะครับ แล้วก็มีราคา stop loss กับมี ที พี ทั้งหมด สาม จุด เอส แอล ของตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ ห้าร้อย จุดนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับ จะน้อยกว่าตัวของ Gamma Trend นะ จะน้อยกว่าตัวของ Gamma Trend นะครับ แล้วตัวนี้สามารถเล่น sideway ได้ดีนะครับ ตัวนี้เล่น sideway ได้ดี แต่จะไม่เหมาะกับเทรนนะครับ จะไม่เหมาะกับเทรนมากๆ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเรานะครับผมเล่นเทคนิคเส้น Model Line ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เทคนิคเส้น Model Line เนาะ เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสัญญาณนะครับผมมีแบบการห้าม buy ห้ามอะไรด้วยนะครับผมก็จะมีการกระบาดออกเนาะ เออ ก็จะแนะนำให้ดูเป็นตัวของออเดอร์ที่มันขึ้นมาจะดีกว่านะครับ แล้วต้องมีสัญญาณ buy ขึ้นมาด้วยนะครับผมปะเรามาดูกันนะครับผมว่าการตั้งค่าจะมีอะไรบ้าง เออ นี่การตั้งค่านะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ว่าจะมี stop loss ขึ้นมาให้เราได้นะครับ เนี่ย stop loss แล้วก็มี Molly Signal after เนาะ ก็เนี่ยกดได้ว่าตรงไหนเป็น trend up trend down เนาะ นี่นะครับ แต่ผมแนะนำนะ ไม่ต้องเปิดดีสุดครับ <laughs> นะครับ ไม่ต้องเปิดดีสุด time frame ที่ผมจะมานำเสนอนะครับ ก็คือ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า ผมไม่แน่ใจว่ามันดีที่สุดไหมนะ แต่ว่าทุกคนสามารถลองไปใช้งานกันดูได้ครับว่า time frame ไหนดีสุด แต่จริงๆ มันก็ดีทุก time frame แหละ อ่า เอาจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู เอ็ม ห้า ก่อนนะครับ เอ็ม ห้า ก่อนเนาะ แล้วก็กด backtest นะครับผม ดูกันนะทุกคน เอามาแล้วครับสัญญาณ buy อ่า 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 มีการ repaint นิดนึงนะ เห็นไหม ทุกคนจะสังเกตได้ไหมครับว่า โอ้ สักครู่นะครับ นี่มาแล้วนะ ผมให้ดู นี่สัญญาณมาขึ้นแล้ว ตรงนี้มีสัญญาณ buy มาด้วยนะครับ ตรงนี้เราอ่ะ สมมุติผมเข้าตรงนี้ เข้า buy ไปแล้ว ปึ้ง โยกไปนะครับ พันเจ็ดร้อย จุด เอส แอล นะครับผม ประมาณ ห้าร้อย อ่ะ หกร้อย จุดแล้วกัน ผมตีว่า หกร้อย จุด แล้วก็ไปนะครับ นี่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 อุ้ย เกือบ เอส แอล นะทุกคน หกร้อย จุดเกือบ เอส แอล นี่ครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอ้ยเอ้ยมาแล้วจะ ที พี ไหมอ้าวมีสัญญาณ sell กลับตัว มีสัญญาณ sell กลับตัว อาจจะปิดตรงนี้ก็ได้ อ่า ผมปิดแล้ว แค่นี้ก็ได้เท่าไหร่อ่ะพันห้าร้อยจุดแล้วนะ เกือบ เอส แอล นะ ได้พันห้าร้อยจุดไปแล้ว อ่า ผมได้ ผมชนะไปแล้ว ที พี หนึ่ง เอามาแล้ว สัญญาณ sell ตรงนี้ อ่า ผมลาก sell ลงไปนะ แล้วก็ เอส แอล ประมาณ อ่าครับ หกร้อยจุดเหมือนเดิม ไป ไปต่อ ดูนับ จะเป็นยังไงต่อ จะ เอส แอล ไหม โอเคครับผม ไม้นี้ผม เอส แอล ไปนะครับ ไป ไปกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อ อันนี้ เอ็ม ห้า นะ เอ็ม ห้า เอ้า มันขึ้นต่อทุกคน มันขึ้นต่อ โอเค เอ็ม ห้า เป็นอย่างนี้ ผมไปดู เอ็ม สิบห้า บ้างนะครับ อ้าว เอ็ม สิบห้า ชนเส้น Money Line ข้างบนนะฮะ อ่า แต่ว่ายังไม่มีสัญญาณ ปล่อยก่อนครับ ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน มาแล้ว สัญญาณมาแล้ว สัญญาณมาแล้ว ผมกด sell ผมกด sell อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ พอดีเลย เมื่อกี้ผมอาจจะเข้าตรงนี้ไม่ทันเนาะ ผมอาจจะเข้าตรงนี้ไม่ทัน ผมมาเข้าเส้นข้างบนนะครับ ผมเข้าเส้นข้างบน stop loss อยู่ประมาณ อ่ะ เมื่อกี้แล้วกัน ประมาณ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ลากลงไปสัก ที พี สอง แค่นั้นแหละ กดครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ เอส แอล นี่แหละครับ ก็จะเป็นตัวของ Molly Signal วี แปด จะไม่เหมาะกับเทรนด์มากๆ ทุกคนจะเห็นได้เลยนะครับว่าเห็นไหม ถ้าตรงเนี้ยมันเป็นเทรนขาขึ้น อ่ะ มัน มันขึ้นไปเลย แต่เมื่อมันขึ้นต่อ สัญญาณมันบอกว่าให้ sell พอเรา sell ปุ๊บ เห็นไหมครับ sell ที่หนึ่ง sell ที่สอง sell ที่สาม sell ที่สี่ เรา เอส แอล ไปแล้วสี่รอบติดนะครับ แต่ถ้ามันเป็น sideway ล่ะ เนี่ย เนี่ยเทรนนะครับ โดนเลยนะครับ โดน โดน อันนี้โดนกินเรียบนะ เอส แอล เรียบเลยนะครับ จะเหมาะสำหรับ sideway ซะส่วนใหญ่ เนี่ยครับ อ่า นี่ อันนี้ลงมาแล้ว นี่นี่นี่ sideway นะครับ นี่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  เนี่ยครับ ชนหนึ่ง ชนสองนะครับ โอ้โห อันนี้เทรน และตอนนี้ทองอ่ะเป็นเทรนแรงมาก ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะครับผมให้ทุกคนเห็นประสิทธิภาพของตัว Molly Signal Auto วี แปด ได้ชัดเจนที่สุด แต่ก็เล่นหลักๆ ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกัน เล่นหลักๆ ทุกคนดูเส้นข้างล่างกับเส้นข้างบนครับ อ่า ถ้ามันถึงเส้นข้างบนคุณ sell ลงมาได้เลย ถ้ามันอยู่เส้นข้างล่าง คุณ buy มาได้เลย ครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วน ที พี ผมแนะนำให้เป็นเส้นตรงกลาง อ่า อันนี้คือเป็นการแนะนำส่วนตัวนะครับผม เป็นการแนะนำส่วนตัวเนาะ การใช้ Molly Signal วี แปด ที่ safe ที่สุด ที่ safe ที่สุด แล้วทำกำไรได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่เยอะเท่า วี สี่ นะครับ วี สี่ มันเอามาประยุกต์กับความรู้ด้วย แต่ตัว วี แปด เราไม่ต้องใช้ความรู้ เราใช้แค่ ถ้ามันถึงเส้น เรา buy มาถึงเส้นกลางเราปิด ถ้ามันขึ้นไปข้างบน เรา sell มา เรา sell ถึงเส้นกลาง แล้วเราปิด นี่แหละครับผม ก็จะเป็นตัวของ Molly Signal V แปด นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะหมดไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับ อาจจะมีคลิปการสอนเทคนิคของกราฟต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีสรุปข้อมูลนะครับ การใช้งาน indicator เนาะให้มันละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็รีวิวจากลูกค้ามากขึ้นเหมือนกัน ก็ตอนนี้สำหรับคนที่สนใจกลุ่มนะครับ ก็สามารถทักมาได้เลยนะผมในลิงก์ที่ผมแปะไว้ในใต้ description ของทุกคลิปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการสอนใช้งานเครื่องมือ indicator เดี๋ยวในอนาคตจะมีเครื่องมือตัวไหนมาอีก เดี๋ยวทางเรานะครับจะรีบอัพวิธีการสอนใช้งานให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ